การค้าเซินเจิ้นไทยโตสวนทางโลก ไทยนำเข้ารถไฟฟ้า จีนซื้อทุเรียนมะพร้าว นครเซินเจิ้นทางตอนใต้ของจีนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการค้าไทยจีน โดยมูลค่าการค้าระหว่างเซินเจิ้นกับไทยในช่วง สิบ เดือนแรกของปี หกแปด สูงถึง เก้าหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านหยวน หรือราว สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด ทำให้เซินเจิ้นขึ้นเป็นเมืองอันดับหนึ่งของการค้าไทยจีน แรงขับเคลื่อนหลักก็คือข้อตกลงการค้าเสรีจีนอาเซียนและ RCEP ที่ช่วยดันเศรษฐกิจไทยจีนให้เติบโตไปได้ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก สินค้าส่งออกหลักคือยานยนต์พลังงานใหม่หรือ เอ็น อี วี ที่พุ่งสูงขึ้น เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านหยวน หรือราว หกพัน ล้านบาท นอกจากนี้สินค้าไฮเทค เช่นอุปกรณ์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ก็เติบโตอย่างมาก ส่วนสินค้านำเข้าหลักจากไทยคือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เช่นมะพร้าวอ่อนและทุเรียน เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับประโยชน์ในช่องทางด่วน Green Channel ของศุลกากรเซินเจิ้น นอกจากนั้นความร่วมมือที่สำคัญของสองฝ่ายสำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาต เอ อี โอ ของศุลกากรไทยจีน ในเดือนสิงหาคม ได้มอบสิทธิประโยชน์ เช่น การลดอัตราการตรวจสอบ และการตรวจสอบตามลำดับความสำคัญ ช่วยประหยัดเวลาและลดต้นทุนได้อย่างมาก